ล่าสุดทางด้านของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาอาจารย์ขา
ครับ
เขาก็ได้ออกมาสรุปการหารือกับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีกลาโหมของเราเนี่ยนะคะที่บินด่วนไปคุยกับพลเอกเตียเซงฮาเนี่ยนะคะปรากฏมันเหมือนไปคนละเรื่องนะเพราะว่าคุณภูมิธรรมเหมือนกับว่าเออเราคุยเรียบร้อยแล้ว
อืม ทุกอย่างดี
ทุกอย่างดีสัญญาณดีหมดแต่ฝั่งกัมพูชาสวนเปรี้ยงกลับมาบอกว่าเราขอปฏิเสธที่จะทำทำตามข้อเรียกร้องของฝั่งไทยที่ให้ถอยออกจากตำแหน่งประทะเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด พฤษภาคม
เขาปฏิเสธนะ
ปฏิเสธนะไม่พอนะเขายังตอกหน้ากลับมาว่าเพราะตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชา
แล้วไงต่ออีกครับ อืม
และเราประจำการถาวรมาตั้งแต่ต้นฝ่ายกัมพูชาถอยไม่ได้จากตำแหน่งที่กองทัพกัมพูชาประจำการมานานและอยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชา
อืม แต่ดูเหมือนเขามีคำว่า เอ็ม โอ ยู สองพัน นี่นะ คุณเก๋ได้อ่านถึงไหมเขาว่ายังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะเขาก็เขาก็พูดถึงเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สองพัน เอ่อ
ก็คือสองห้าสี่สาม
สองห้าสี่สาม นะ
เขาว่ายังไงบ้างไหมครับ
เดี๋ยวนะคะ
ดูเหมือนจะเห็นตัวเลขอยู่
เออ
ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่
ตราบใดที่ฝ่ายไทยใช้แผนที่และมาตราส่วนที่แตกต่างกันเราก็ไม่สามารถหาจุดกึ่งกลางในการรักษาความมั่นคงในชายแดนได้ฝ่ายกัมพูชาจึงยังคงยึดมั่นและเคารพบันทึกความเข้าใจ
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เหมือนในอดีตที่ผ่านมา
ครับ อันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเป็นประเด็นที่ฝ่ายไทยนะครับ ถ้าตั้งข้อสังเกตให้ดีๆเนี่ยหนึ่งฝ่ายไทยยึดแนวทางการเจรจา เจ บี ซี
ใช่ค่ะ
หนึ่งนะ สอง กัมพูชาไม่เอาการประชุมเจรจา เจ บี ซี แล้ว
ไม่เอา
แต่จะยังยึดแผนที่ตาม เอ็ม โอ ยู สองพัน หรือ สองห้าสี่สาม อยู่
ก็คือหนึ่งต่อสองแสน
หนึ่งต่อสองแสน เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
อ่า
ท่านผู้ชมย้อนกลับมานิดหนึ่งครับ
ค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมยังอายุน้อยกว่านี้มากนะครับ สิบสี่ ปีแล้วผมยังหนุ่มกว่านี้มาก
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้เริ่มอายุมากแล้ว ตอนนั้นผมเขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา คือเล่มนี้ครับ คำเตือนสุดท้าย ราชอาณาจักรไทยกำลังจะเสียดินแดนนะครับ เป็นหนังสือที่ผมเขียนมาตอนนั้นนะครับ มีความยาวทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบเอ็ด หน้า ถามว่าตอนนั้นที่เขียนมานี่นะครับ ประชาชนสนใจไหม เรียนตามตรงว่าไม่ค่อยได้สนใจ
อืม
แล้วก็มองอาจจะมองว่าพวกเราคลั่งชาติ
ใช่ค่ะอาจารย์
ไร้เหตุผล
ใช้คำนี้เลยตอนนั้นน่ะ
นะครับในตอนนั้นนะครับ ณ เวลาตอนนั้น ทีนี้ผมคิดว่าในปกหลังเนี่ย ในปกหลังเนี่ย ตอนนั้นคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยได้เขียนคำนิยม แล้วทางทีมงานบรรณาธิการเนี่ยเขาเขียนบันทึกเอาคำที่สำคัญจากคุณสนธิลิ้มทองกุล และท่านผู้ชมตัดสินการเวลาพิสูจน์ความจริง สิบสี่ ปีที่ผมเขียนเนี่ย ในคำโปรยข้างหลังเขาพาดข้างบนว่าเมื่อวานนี้เราสูญเสียปราสาทพระวิหารด้วยการตัดสินที่ไม่เป็นธรรม วันนี้ เรากำลังจะสูญเสียอะไรครับ
เรากำลังจะสูญเสียพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารกว่า สองพันแปดร้อย
แปดร้อยไร่
ไร่
เรียนท่านผู้ชมว่าณวันที่เขียนในขณะนั้น
อืม
เรายังไม่เสียนะครับ
อ๋อตอนนั้นยังยังไม่ได้อ๋อยังไม่
ยัง ยังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรายังไม่เสียนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราเขียนว่าเรากำลังจะสูญเสียพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารอีกกว่า สองพันแปดร้อยไร่
แล้วก็เสียจริง
แล้วก็เสียจริงในปีอีกสองปีต่อมา
เออ ใช่ค่ะอาจารย์
ถัดมาครับ
พื้นที่บริเวณชายแดนมากกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านไร่นับตั้งแต่อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีและตราด
ถามว่าวันนี้ความขัดแย้งในเรื่องนี้ ลามไปถึงจังหวัดเหล่านี้แล้วหรือยังผมตอบเลยว่ามีแล้วและมันรุกคืบขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม ใช่ค่ะ
จนปัจจุบันเห็นชัด ว่าย้ายพลเมืองเข้ามาในแผ่นดินไทยตลอดแนวชายแดนและปัจจุบันเกิดขึ้นจริงแล้ว
อืม ค่ะ
และที่สำคัญเข้ามาทำอะไรบ้าง ตัดไม้ทำลายป่าไม้พยูงซึ่งเป็นไม้ที่มีคุณค่าอย่างยิ่งเจ็ดคนโอบเก้าคนนั่ง
ค่ะ อืม
ในพื้นที่ต่อนี้นะครับ
อืม
ถูกตัดจนแทบจะไม่เหลือนะทุกวันนี้
ค่ะค่ะ
ไม้กันเกราก็ถูกตัดออก
อืม
สัตว์ป่าก็ถูกล่าในเขตอุทยานแห่งชาติและรักษาพันธุ์สัตว์ป่าของราชอาณาจักรไทยปัจจุบันเกิดขึ้นแล้ว
เออที่คุณ
เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ที่คุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรวันก่อนออกมาพูดนะ
ใช่ ใช่ครับเรื่องที่สามเชิญครับ
ค่ะ เอ่อรวมทั้งพื้นที่ทางทะเล อันหมายถึงทรัพยากรธรรมชาติแหล่งพลังงานและก๊าซธรรมชาติมูลค่ากว่าห้าล้านล้านบาท
ณเวลาตอนนั้นปัจจุบันเกินกว่าสิบล้านล้าน
โอ้
ถ้าเป็นมูลค่าปัจจุบัน ก็จะเรียนท่านผู้ชมว่า ปัจจุบัน เกือบจะมีการเจรจาใน เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ พวกผมเนี่ยไปคัดค้าน
อืม
รัฐบาลยังไม่เดินหน้า และคุณสนธิก็สามเรื่องที่ผมเขียนในหนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณสนธิเขาก็เขียนในตอนปิดท้ายว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะคะของคุณปานเทพจึงเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ที่ทุกคนพลาดไม่ได้ทุกคนต้องซื้อเก็บเอาไว้นอกจากอ่านเองแล้ววางไว้ในบ้านบอกให้ทุกๆคนอ่านต่อและให้ลูกหลานคนไทยได้อ่านต่อๆกันไปให้รู้ว่าครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยได้มีคนที่กล้ามายืนและชูความจริงให้สังคมไทยได้รับทราบด้วยความรักชาติรักแผ่นดินอย่างแท้จริงนี่
นี่เป็นความบางตอนจากคำนิยมของคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับผมก็มานึกว่านึกว่าเออหนังสือเล่มนี้เนี่ยเราเคยเขียนเมื่อสิบสี่ปีที่แล้ว
อ่า
เล่าเรื่องราวต่างๆถ้าจะให้เล่าทั้งหมดเนี่ยนะครับผม ชุมนุมแล้วก็ขึ้นเวทีใช้เวลาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวัน
ใช่ค่ะ
คนอยู่หน้าชุมนุมนิดเดียว
อืมอืมอืมใช่
ไม่สนใจตอนนั้นนะครับ แต่ปัจจุบันเป็นกระแสสูงแล้วก็ทุกคนเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
จำได้ว่ามีประโยคนึงตอนนั้นที่เราพูดบนเวทีกับทุกวัน
ครับ
บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการขึ้นศาลโลก
ศาลโลกตอนนั้นนะ
และอาจารย์เป็นคนพูดเลยคนแรกบอกว่าเพราะประเทศไทยไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลกมานานแล้ว
และเตือนว่าอย่าปล่อยให้เกิดการตีความที่ศาลโลกเพราะเราจะแพ้
อืม ใช่
ผมพูดอย่างนี้เลยนะครับแต่สุดท้าย
เขาก็ไป
ในเวลาต่อมารัฐบาลต่อเนื่องรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ต่อเนื่องรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
อืม
ตัดสินใจ ยอมรับการตีความเพิ่มเติมจากตัวปราสาทพระวิหาร
อืม
ไปไกลกว่าเดิม
ฮะ
นั่นแหละครับ
เออ
เราก็เกิดแพ้อีกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
แล้วเมื่อวานเขาเพิ่งมาพูดโดยคณะรัฐมนตรีบอกว่าเรามีมติคอรอมอมาตั้งแต่
ใครครับ ครับ
สองพันห้าร้อยสาม อาจารย์สองพันห้าร้อยสาม
ครับ <laughs> ครับ
ว่ารัฐบาลไทยไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลกคือถ้าคุณมีมติมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสาม คำถามคือแล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำอะไร
ใช่ แล้วก็ไปสู้ต่อเนื่องสองรัฐบาลนะครับรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์แล้วก็รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เพียงเพราะว่าเชื่อว่าเขามีสิทธิ์ตีความเพิ่มเติม
อืม
ตอนนั้นผมบอกว่าอย่าขึ้นเด็ดขาดอย่า ยอมรับการตีความเพิ่มเติมเด็ดขาดเพราะคดีนี้เป็นคดีตัวปราสาท
ค่ะ
ศาลไม่ได้พิพากษาตัวแผนที่อย่าได้ปล่อยให้เกิดการตีความประกาศไปเลยว่าเราไม่รับอำนาจศาลโลกในการตีความเพิ่มเติม
ใช่
และเราก็แพ้ครับ
อืม
เอาล่ะครับแต่ทีนี้ เรียนท่านผู้ชมว่าหลายคนที่เพิ่งจะมาสนใจในประเด็นนี้
ค่ะ
สิบสี่ปีผ่านไปผมแก่ลงไปเยอะครับคุณเก๋
<laughs> อาจารย์แต่เราก็ยังยืนหยัดจุดเดิมนะอาจารย์
นะครับ แต่ จะเรียนท่านผู้ชมว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะครับ
ค่ะ
ผมทำเหรียญขึ้นมาเพื่อปลุกจิตสำนึกของคนไทย เป็นเหรียญที่เราตั้งชื่อว่าเหรียญรักแผ่นดิน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และก็เป็นน่าจะเป็นเหรียญสุดท้ายที่ทำพิธี ที่พระบรมราชานุสาวรีย์ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าพระรูปทรงมานะครับ
ค่ะ
ในครั้งนั้นเราก็มีเหรียญด้านหน้าที่เป็นแบบนี้เพื่อปลุกจิตสำนึกของคนในชาติให้ร่วมกันรักแผ่นดินเพราะในสมัยรัชกาลที่ห้าประเทศสยามประเทศต้องสูญเสียแผ่นดินมากมาย เพื่อรักษาเอกราชและอธิปไตยของประเทศไทยให้ดำรงอยู่ไว้จนถึงปัจจุบันทั้งจากฝรั่งเศสและอังกฤษ
ค่ะ อืม อืม
และแผ่นดินที่เราเหลืออยู่เหลืออยู่เท่าที่เหลืออยู่เนี่ย ต้องรักษาเอาไว้ และผมก็ได้ในเหรียญด้านเหรียญนี้ด้านหลังนะครับ ก็ได้นำพระราชเลขาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นข้อความ ที่น่าสะเทือนใจอย่างยิ่ง
ค่ะ
และเรียนท่านผู้ชมว่าลองอ่านดูครับคุณเก๋ ฉันรู้ตัวชัดอยู่ว่า ถ้าความเป็นเอกราชของกรุงสยาม ได้สุดสิ้นไปเมื่อใด ชีวิตฉันก็คงจะสุดสิ้นไปเมื่อนั้นสยามิน นั่นแหละครับทำให้ผมตัดสินใจทำทุกทางแม้ในยามที่ประชาชนยังไม่สนใจเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว
ค่ะ
เดินหน้าและก็ให้ความรู้กับประชาชน ในขณะที่บางคนเสียสละมากกว่านั้น
อืม
คือทหารหารที่อยู่พื้นที่
ค่ะ
หรือคุณวีระสมความคิดไปติดคุกที่กัมพูชาอยู่สามปี
เขาไปพิสูจน์
เพื่อไปพิสูจน์ว่าแผ่นดินไทยทำไมถูกจับโดยทหารกัมพูชาและถูกไปติดคุกที่กัมพูชา
ใช่ อืม
นั่นแหละครับแต่ทีนี้มีหลายคนบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไรผมจะเรียนให้ทราบว่า พวกผมในฐานะประชาชนชาวไทย ไม่รับแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนอันนี้สำคัญนะครับ
ค่ะ
และประเทศไทยก็ไม่เคยยอมรับแผนที่ฉบับนี้เพราะเนื่องมาจากประเทศไทยกับฝรั่งเศสสยามประเทศแบ่งกันที่แนวตามสันปันน้ำ ระหว่างแบ่งระหว่างกัมพูชากับประเทศไทย สันปันน้ำแปลว่าพื้นที่ภูเขาขอบหน้าผาเรื่อยลงมาจนกระทั่งเห็นชัดว่าแผ่นดินตรงไหนอยู่ต่ำกว่านั่นคือฝั่งกัมพูชาแผ่นดินไหนอยู่สูงกว่านั่นคือฝั่งสยาม แต่ว่าแผนที่ที่เป็นปัญหาเลยนะครับท่านผู้ชม ก็คือแผนที่ เอ็น เอ็กซ์ วัน
ค่ะ
เรียกว่าเป็นแผนที่ตอนดงรักที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย เป็นแผนที่ที่ฉวยโอกาสในยามที่ประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีความรู้เรื่องแผนที่มากนัก
ค่ะ
นะครับ และรวมถึงยุคนั้นยังไม่มี จี พี เอส ด้วย
อืม
เขาก็วาดรูปเป็นรูปแผนที่เดินสำรวจ แล้วก็ ทำการขีดเส้นฝืนเส้นสันปันน้ำ แล้วมันฝืนยังไงจากแผนที่ตรงนี้มันคือตรงไหน เรามองแล้วมันเล็กมากครับตัวปราสาทพระวิหารต้องซูมเข้าไปตรงแถบด้านขวาท่านผู้ชมนี่แหละครับ ลึกเข้าไปครับท่านผู้ชมจะเห็นจุดหนึ่งนะครับจุดสีแดงๆเนี่ยคือตัวปราสาทพระวิหาร ท่านผู้ชมจะเห็นว่าตัวปราสาทพระวิหารก็อยู่บนชะง่อนหน้าผา
ค่ะ
ก็แปลว่าควรจะต้องอยู่ฝั่งไทยแต่แผนที่ฉบับนี้มีการตีเส้นประ
ใช่
ลึกเข้าไปเกินกว่าตัวปราสาทเรียกว่าเกินชะง่อนหน้าผา ภาพถัดไปครับเพื่อเห็นชัดๆคือแบบนี้ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า ทำการที่ประเทศไทยสูญเสียตัวปราสาทเนี่ย เพราะ เราไม่ได้ปฏิเสธแค่นิ่งเฉยนะแค่นิ่งเฉยกับการมีแผนที่ฉบับนี้เนี่ย
อืม
กฎหมายปิดปากจึงกำเนิดขึ้นโดยคำพิพากษาศาลโลกในปี สองพันห้าร้อยห้า ว่าประเทศไทยนิ่งเฉยเท่ากับยอมรับแผนที่ แต่โชคดีครั้งนั้นกัมพูชาจะยื่นให้ตีความแผนที่ด้วย
ค่ะ
ศาลโลกบอกว่าไม่มีเกินคำขอให้ตีเฉพาะตัวปราสาท
อืม อืม
จะพิพากษาพิพากษาเฉพาะตัวปราสาท
ค่ะ
ดังนั้นแผนที่เราจึงไม่ได้ยอมรับนี่คือที่ไปที่มา แต่การสูญเสียปราสาทพระวิหารเช่นนี้นะครับ ก็ทำให้เราจะต้องยิ่งระมัดระวังในการที่จะไปยอมรับแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนดังนี้ และที่สำคัญครับท่านผู้ชม ปัจจุบันเนี่ย เรามีแผนที่ละเอียดกว่านั้น
อืม
เช่นหนึ่งต่อห้าหมื่น
ค่ะ
หรือแม้ในปัจจุบันมีดาวเทียมมี จี พี เอส
ใช่
มันไม่ควรจะไปเอาในเรื่องของแผนที่ซึ่ง มันล้าสมัยเมื่อร้อยกว่าปีก่อนเนี่ย
อืม
เอามาใช้กับแผ่นดินไทยที่อาจจะสร้างปัญหาได้ ทีนี้ท่านผู้ชมต้องทราบเลยนะครับว่า พื้นที่เขาพระวิหารขออนุญาตดูภาพที่เป็นภาพถ่ายนะครับ ภาพไม่ใช่ครับ ภาพถ่ายเมื่อสักครู่ที่ทางทีมงานเตรียมเอาไว้เห็นตัวปราสาทพระวิหารอยู่บนชะง่อนหน้าผาเป็นภาพถ่ายนะครับ ถ้าทางทีมงานพร้อมอาภาพนี้แหละครับผมทำเองจำได้ ท่านผู้ชมครับแนวตามสันปันน้ำเนี่ยปราสาทพระวิหารอยู่ตรงนี้ อยู่บนชะง่อนหน้าผา
ค่ะ
เราสูญเสียปราสาทพระวิหารเพราะอ้างว่าไทยโดนกฎหมายปิดปาก ตามแนวมติคณะรัฐมนตรี เมื่อปี สองห้าศูนย์ห้า โชคดีศาลไม่ได้ดำเนินการในการตัดสินตัวแผนที่
อืม
แต่ ในที่สุดกัมพูชาก็ใช้วิธีอะไรครับ เรียกว่าพระวิหารโมเดลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้รัฐบาล คุณสมัครสุนทรเวช โดยคุณนพดลปัทมะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะ
ยอมให้กัมพูชา ขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหาร
อืม
ให้เป็นมรดกโลกภายใต้ชื่อกัมพูชา
เออ
ฝ่ายเดียว
ฝ่ายเดียว
และถามว่าผ่านสภาไหมไม่ผ่านความเห็นชอบจากสภาเขาลึกซึ้งมากนะครับ
ค่ะ
ย้อนกลับไปอีกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประเทศไทยมี เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม
อืม
แล้วดันไปยอมรับแผนที่มาตราหนึ่งต่อสองแสนให้มาพิจารณาในการเจรจาระหว่างไทยกัมพูชาด้วย
อืม
นี่แหละครับคือปัญหา ท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นเสร็จ หน้าถัดไปครับ ผมจะให้ดู มันเกิดความคาดหวังใหม่ขึ้นของกัมพูชา นับตั้งแต่เซ็น เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ถ้าทางทีมงานจะขึ้นข้อความให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ซึ่งเป็น เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เนี่ยมีแผนที่ทางทีมงานขึ้นภาพนี้ให้ดูด้วยนะครับ โอเค อันนี้เป็น เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม แผนที่ซึ่งเราไม่เคยยอมรับ และเรารอดตัวมาได้ในปี สองพันห้าร้อยห้า ในสมัยคุณชวนหลีกภัย เราเขียนว่าพื้นฐานทางกฎหมาย การสำรวจและปักหลักเขตแดนทางบก จะดำเนินการโดยใช้เอกสารหลักฐานที่ผูกพันไทยและกัมพูชา ตามกฎหมายระหว่างประเทศคืออนุสัญญา ฉบับลงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์คศหนึ่งเก้าศูนย์สี่ และสนธิสัญญาฉบับลงวันที่ยี่สิบสามมีนาคมคศหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดกับพิธีสารแนบท้าย เอาเป็นว่าหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดเนี่ยเราสูญเสียพระตะบองเสียมราชศรีโสพล
ค่ะ
และเราก็ได้ตราดกลับมา
อืม
จันทบุรีตราดกลับมา แต่ดันเขียนข้อความถัดไปและ แผนที่ แสดงเขตระหว่างไทยกัมพูชามาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนซึ่งจัดทำขึ้นตามผลงานของคณะกรรมการปักปันเขตแดนระหว่างสยามอินโดจีนจบเลยครับ ตอนนั้นน่ะผมคัดค้านเรื่องนี้เลยว่าทำไมเราไปกำหนดแผนที่ มาตราส่วนเช่นนี้อย่างนี้ก็เท่ากับเราตอกย้ำว่าเราจะปักคำว่าปักเนี่ยปักหลักเขตแดนแปลว่าแม้พื้นที่ตอนดงรักซึ่งเป็นหน้าผาเราก็จะไปปักก็แปลว่าเราสละสิทธิ์เส้นสันปันน้ำหน้าผาหรือไม่
อืม
ผมท้วงประเด็นนี้นะครับ และบอกว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะกัมพูชาเขาคาดหวังไกลกว่านั้น
อืม
พอเห็นแผนที่รุกล้ำเข้ามาตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาเขาก็บอกว่าเมื่อไทยยอมรับ
อืม
ว่าจะใช้แผนที่มาเป็นองค์ประกอบในการสำรวจและปักหลักเขตแดนด้วยเขาก็ต้องมีสิทธิ์เกินกว่าสันปันน้ำและหน้าผา
เออ
ทั้งหมดและนี่คือที่มาที่ผมเขียนหนังสือเมื่อสิบสี่ปีแล้วว่าเดี๋ยวเราจะสูญเสียตัวปราสาทและพื้นที่โดยรอบเพิ่มเติม
ค่ะ
จะสูญเสียและถูกรุกล้ำ มากขึ้น ในพื้นที่ตะเข็บแนวชายแดนทั้งหมด
ใช่ อืม
วันนี้เป็นไงครับ
วันนี้เป็นไปตามที่อาจารย์พูดเลย
เป็นไปอย่างนั้นเลยนะครับเอาทีนี้ย้อนกลับมาที่ภาพที่ผมเตรียมมาก่อนหน้านี้แผนที่ Google นี่คือภาพปัจจุบัน
อืม
ทางทีมงานไม่ต้องขึ้นหน้าผมเลยครับผมอยากให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆกับแผนที่ที่ Google ฉบับนี้
ค่ะ
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าแผนที่นี้นี่ผมไม่ได้ขีดเส้นอะไรเลยนะ
อืม ๆ
เป็นบริเวณตะเข็บแนวชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชา ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเห็นอะไรบ้าง สิ่งที่เราเห็นเนี่ย แม้เราจะไม่รู้ว่าเขาลากเส้น มาจากยึดหลักอะไรระหว่างแบ่งไทยกัมพูชาแต่ท่านผู้ชมจะเห็นข้างบนทิศเหนือระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยแบ่งเขตชัดระหว่างสีอ่อนกับสีเข้มใช่ไหม
อืม
คุณเก๋เห็นไหม
ค่ะ
สีเข้มเนี่ยฝั่งไทยเป็นศรีสะเกษข้างบนนะ
อืม
แล้วก็มีบุรีรัมย์เห็นไหมครับมันคืออะไรรู้ไหมครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราไม่ถูกรุกล้ำถูกตัดป่าไม้เพราะนั่นคือหน้าผา ตอนดงรักครับ
อืม
มันแต่กัมพูชาเนี่ย ที่ไหนก็ตามที่เป็นบริเวณตะเข็บชายแดน
อืม
จะเห็นได้ว่าสีอ่อนหมดเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ ฝั่งกัมพูชาเนี่ยใช้ยุทธวิธีเอาชาวบ้าน บุกเข้าไปตามพื้นที่ตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ที่ไหนมีป่าตัดป่าหมด
ค่ะ
ที่ไหนมีสัตว์ล่าสัตว์หมด
อืม
และถ้าเรามีผลประโยชน์เอื้อประโยชน์ เขาก็จะรุกมากขึ้นตัดป่าได้มากขึ้น
อืม อืม
ตลอดแนวตะเข็บชายแดนทั้งหมด
ค่ะ
ทีนี้ เพื่อความเข้าใจของท่านผู้ชมว่าเรากำลังจะสู้กับอะไรเราก็ต้องรู้เท่าทันกัมพูชา
อืม
หนังสือที่ผมเขียนมาสิบสี่ปีแล้วก็แปลว่าผมรู้เท่าทันกัมพูชาจริง
ค่ะ
เพียงแต่รัฐไทยอ่ะรู้เท่าทันจริงไหม
อืม
หน้าถัดไปครับ ผมลองขีดเส้นให้ดูท่านผู้ชมตามผมมาครับทำไมมันเกิดปัญหาที่ช่องบก ทำไมมันถึงเกิดขึ้นที่ปราสาทพระวิหาร ผมจะไล่เรียงอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ แนวเส้นสีแดงข้างบนที่แบ่งเขต ระหว่างไทยและกัมพูชา ข้างบนนะสีแดงนะ
อืม
ท่านผู้ชมรู้ไหมครับนั่นคืออะไร นั่นคือขอบหน้าผา
อืม
พนมดงรักที่ชัดเจน
ค่ะ
ไม่ต้องมีหลักเขตแดน คิดเป็นระยะทางหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรหมายความว่า พื้นที่นี้เขาไม่เรียก delimitation ขออภัยไม่เรียกว่า demarcation คือต้องเอาหลักศิลาไปปัก
อืม
แต่พื้นที่นี้คือพื้นที่เห็นกับตาว่าคือหน้าผา
อืม
แบ่งเขตแดนชัดเจนระหว่างไทยกัมพูชาตราบใดที่ฝ่ายไทยไม่รับแผนที่หนึ่งต่อสองแสน และไม่รับอำนาจศาลโลกนี่คือแผ่นดินไทย
อืม
ทีนี้ทำไมผมรู้แล้วว่ามันเป็นหน้าผาเพราะ หลักเขตที่หนึ่งท่านผู้ชมครับ มันเริ่มต้นจากสิ่งที่เรียกว่า ช่องสงำท่านผู้ชมดูทางทิศเหนือข้างบนนะภาพบนนะมันจะมีหลักเขตที่หนึ่งอยู่
ค่ะ ไอ้ตรงเริ่มต้นสีเหลืองใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเริ่มต้นสีเหลือง แล้วท่านผู้ชมดูนะครับแปลว่า ทำไมมันเริ่มต้นที่หนึ่ง และหลักสุดท้ายหลักเขตที่เจ็ดสิบสามระหว่างไทยกัมพูชาอยู่ที่ไหนนั่นอยู่ทิศใต้สุด ถอยกราฟเออถอยภาพมานิดนึงครับจะได้เห็น
อืม
นู่น หลักเขตที่หนึ่งอยู่ช่องสงำเห็นไหมครับ
ค่ะ
และหลักเขตสุดท้ายคือหลักเขตที่เจ็ดสิบสามไล่เลขไปก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปจนถึงหลักเขตที่เจ็ดสิบสามต้องใช้หลักศิลาวางลงไป
อืม
และทำเสร็จแล้ว เมื่อร้อยกว่าปีก่อนครับ
ค่ะ
เราทำเสร็จไปแล้วเมื่อร้อยกว่าปีก่อนไม่ต้องทำอะไรใหม่เพราะมันคือของเดิมที่ตกลงกันระหว่างสยามกับฝรั่งเศส
อืม
ท่านผู้ชมขอซูมเมื่อกี้ทางทีมงานได้ซูมข้างบนดีมากเลยซูมเมื่อภาพอีกทีหนึ่ง แล้วฝั่งทิศตะวันออกของหลักเขตที่หนึ่งล่ะ
อืม
สังเกตไหมครับว่าเราไม่ได้เริ่มต้นจากหลักเขตที่หนึ่งแล้วไปทางทิศตะวันออกนะ
อืม
เราเริ่มต้นจากหลักเขตที่หนึ่งและนับสอง สาม สี่ ห้าไปทางทิศตะวันตกจนถึงจังหวัดตราด
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วทิศตะวันออกเขาบอกว่าเรายังไม่ได้ปัก
อืม
เดี๋ยวนี้เถียงกัน
เนี่ยเดี๋ยวนี้เถียงเนี่ยช่องบกเนี่ย
ผมถามว่าแล้วมันจะปักทำไมก็โบราณ ต้องร้อยกว่าปีก่อนเขาตกลงกันแล้วว่าพื้นที่นี้ ใช้ขอบหน้าผา
อืม
ในการแบ่งระหว่างเขมรต่ำกับเขมรสูง
ค่ะ
ในตอนนั้นนะครับคือเขมรต่ำอยู่ข้างล่างและสีเขียวปัดเลยเพราะว่ามันเป็นหน้าผาไม่มีใครมาตัดไม้บนหน้าผา
ค่ะ
ยกเว้นพื้นที่ปราสาทพระวิหารที่เขารุกเข้ามานะครับ
อืม
ท่านผู้ชมครับ ถ้ามันต้องปักจริง มันจะต้องมีหลักเขตที่ศูนย์หลักเขตที่ลบหนึ่งลบสองอย่างนั้นหรือ
อืม
มันไม่มีไง
ไม่มี
เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ควรจะยอมรับแผนที่อื่นใดครับ นอกจากหน้าผาเท่านั้น
อืม
และนี่คือสิ่งที่ผมสู้เมื่อสิบสี่ปีที่แล้วในเรื่องปราสาทพระวิหารว่าอย่ายอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
อืม
อย่ายอมรับอำนาจศาลโลกเพราะมันขี้โกง
อืม
มันเอากฎหมายปิดปากฝืนเขตแดนทางธรรมชาติได้ยังไง
อืม
และนี่คือเหตุผลว่าทำไมหลักเขต ถึงมีเฉพาะช่องสงามไปที่จังหวัดตราด
อืม
แต่ไม่มีจากช่องสงาม ถึงช่องบก
อืม
และความยาวตรงนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรเขาลืมเหรอ หรือเขายังไม่ตกลงเขาตกลงกันหมดแล้วเขาถึงกำหนดว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่ต้องมีหลักเขตแดนหนึ่
อืม อืม ค่ะ
งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรครับ
คือมันมีสันปันน้ำชัดเจนแล้ว
เป็นหน้าผาชัดเจนถามว่ามีสันปันน้ำที่ไม่ชัดเจนไหมมีครับ และเขาก็ต้องมาทำหลักเขตแดนเพราะมันต้องตีความ
อืม
นะครับก็คือสีเหลืองไงครับ
ค่ะ
ก็คือแนวสีเหลืองที่เป็นแนวสันปันน้ำเหมือนกันทำไมถึงรู้ปีสันปันน้ำก็ยังเหมือนเดิมครับ หลังเส้นแถบสีเหลืองยังเขียวปัด
อืม
เป็นแนวสันปันน้ำ
ค่ะ
ข้างล่างลงมาสีอ่อนเขาตัดไม้ทำลายป่าเฮี้ยนเต้หมดแล้ว
เออ
มันก็เลยแบ่งเห็นชัดว่าสันปันน้ำอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงไหน
เอาล่ะ นั่นคือสีเหลืองที่ต้องใช้หลักเขตแดนแต่ไม่ใช่เรามาทำในยุคนี้นะครับมันทำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ตั้งแต่ปีคศการตกลงกันหนึ่งเก้าศูนย์สี่และหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ
และ บางช่วงไม่มีสันปันน้ำ แต่เป็นแนวลำคลอง
อืม
ที่เป็นสีฟ้าผมก็ว่าสีฟ้าดูว่าแถวนี้เขาใช้ลำคลอง
อ๋อ
และบางทีก็ไม่มีลำคลองและไม่มีสันปันน้ำ เฉพาะลำคลองที่เป็นสีฟ้านี่นะครับสองร้อยสิบหกกิโลเมตร
ค่ะ
ส่วนแนวสีขาวเนี่ยคือแนวเส้นตรง หมายถึงว่าอะไร ไม่มีทั้งคลอง ไม่มีทั้ง สันปันน้ำให้เราเห็น
อืม
ตรงนี้เขาก็ใช้การตรีเส้นตรงเป็นสีขาว
อืม
อีกประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปดกิโลเมตรก็มีแค่สองช่วง
ค่ะ
พ้นจากนั้นพ้นจากลำคลองก็มีแนวสันปันน้ำให้เห็นไปจนถึงทิศใต้คือจังหวัดตราด
อืม แสดงว่าเขาแบ่งกันไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่ครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วถามว่า ทำไมเราจะต้องไปยึดแผนที่หนึ่งต่อสองแสนอีก ก็ไหนบอกว่าเราไม่ยอมรับเราไม่เราปฏิเสธ
เออ
อำนาจศาลโลกที่ตีความที่ยังไม่เป็นธรรม
ค่ะ
ได้ไปแค่ตัวปราสาทแต่เราไม่ได้ถูกตีความแผนที่
อืม
และทำไม เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม
อืม
ดันไปเขียนให้เรามีแผนที่มาตราหนึ่งต่อสองแสนให้กัมพูชาคาดหวังไปไกลกว่าแนวหน้าผาสันปันน้ำลำคลองเส้นตรง
อืม
ทำไมครับ ถัดจากช่องสงามมาทางทิศตะวันตก ถามว่าเห็นภาพอะไร เราก็เห็นภาพปราสาทตาเมืองธมและผมต้องหยิบภาพนี้มา
อืม
เพราะเป็นการเสด็จพระราชดำเนิน ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ค่ะ
สยามบรมราชกุมารีสมัยปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ค่ะ
คุณเก๋
ค่ะ
มันพิสูจน์ว่าในตอนนั้นเนี่ย ประเทศไทยได้ประกาศพื้นที่ปราสาทตาเมืองธมคือพื้นที่ตรงนี้ครับ
อ่า
มาเป็นพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติและโบราณสถาน
ของไทย
ของไทยตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
ค่ะ
หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองกัมพูชาหายไปไหนครับ
อืม
นี่คือความจริงครับท่านผู้ชม ทีนี้
ตอนนั้นกัมพูชายังไม่ได้รับเอกราชเลยอาจารย์
ยังไม่มีเอกราชเลย
อ่า
แล้วเป็นปราสาทตาเมืองธมคุณจะมาเคลมในช่วงหลังได้ยังไง
อืม
และอยู่ในสันปันน้ำของฝั่งไทยด้วย
อืม
เอาล่ะครับเมื่อท่านผู้ชมเข้าใจว่าปัญหามันคืออะไรท่านผู้ชมก็จะเริ่มเข้าใจว่าทำไมกัมพูชาอยากไปศาลโลกผมจะเล่าให้ฟังในฐานะคนเขียนงานชิ้นนี้มาสิบสี่ปีนะ
ค่ะ
แล้วก็กัมพูชาเดินเกมนี้ทั้งหมดผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไม กัมพูชาไม่อยากประชุม เจ บี ซี เพราะรู้สึกว่าเจรจากันไปคุณก็ถ่วงเวลา
อืม
เพราะย้อนกลับไปสิครับ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ใช้หลักกฎหมายอะไร สนธิสัญญาสองฉบับหนึ่งเก้าศูนย์สี่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด แต่ดันใส่คำว่าแผนที่เข้ามาด้วย และพอมีแผนที่ปั๊บเนี่ยมันทำให้ความคาดหวังกัมพูชา เกินสันปันน้ำครับเกินหน้าผาเกินคลองและคิดว่าตรงไหนเอาเปรียบได้รุกเข้าพื้นที่และหวังว่าการประทะ จะนำไปสู่การขึ้นเวทีศาลโลก เหมือนกับที่ประสบความสำเร็จมาแล้วที่บริเวณปราสาทพระวิหารทำแบบนี้เลยครับ
อืม
รุกเข้ามาไปในพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร แล้วก็ถือว่าเรายึดแผนที่หนึ่งต่อสองแสน สองแสนตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์ห้า ฝ่ายไทยบอกแผนที่เราไม่ยอมรับเสียเฉพาะตัวปราสาทแต่ดันมี เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ กัมพูชาคาดหวังกว่านั้นตีความว่าต้องไปไกลถึงขนาดไหน ไทยแพ้นะครับ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าห้าหก
อืม
ซึ่งผมเตือนล่วงหน้า สอง ปี
ค่ะ
แล้วยังไงครับตอนนี้เขาไม่ได้หวังแค่นี้แล้วครับ เขาหวังหลายพื้นที่พร้อมๆกัน